งั้นเราขอลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับ
สุขสันต์วันลอยกระทงนะ วันเพ็ญเดือนที่สองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงสวัสดีครับคุณอาลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจโอเคสวัสดีครับพวกเรา ต้องให้ มีมีแก่นที่เราเก่งจริงๆอ่ะ
อืมครับ
เพราะเรามีสามวงที่ต้อง intersect หรือต้องตัดกัน
ครับ
วงแรกคือว่า เราชอบอะไรเรารักอะไรอ่ะ
อืมครับ
นี่สำคัญนะเรารักอย่างพี่สมศักดิ์แกรักเพลงใช่ไหม
ครับ
แต่ก็ทำธุรกิจซีดี
อืมครับ
วงที่สองถามว่า เราทำอะไรได้ดีที่สุดในโลก
อืมครับ
คือหมายว่าเรารักอะไรก็ตามอ่ะ แต่ต้องทำได้ดี แบบไม่มีระดับที่พูดถึงก็ต้องระดับ ดีที่สุดในโลกอ่ะ
อืม ครับ
the best นะสองอันนี้อันที่สามคือ ธุรกิจก็ต้องไปรอดด้วย
อืมครับ
มันสามวงเนี่ย ตัดกันตรงกลางเนี่ย
อืม
ก็คือ Hedgehog Concept
โอ้ครับ
มันไม่ใช่ว่า อยากทำซีดี แต่ โอ้โหคนอื่นเก่งกว่าเราเยอะเลย
อ่าครับ
อย่างนี้ไปไม่รอดนั้น passion อย่างเดียวไปไม่รอดนะ
อ่าใช่ครับ
มันต้องมีความเก่งต้อง develop ความแตกต่างนะ
อืมครับ
ก็เหมือนหนังสือไอ้ Zero to One น่ะ
ครับ
คือคุณต้องทำอะไรที่แตกต่าง ที่ทำแล้วดีที่สุด
อ่าใช่ครับ
เด็กน้อยใน ในเขตนี้
ครับ
ในเขตบางนาเราดีที่สุด
อ่าในย่านของเรา
ในโซนนี้เราดีที่สุด
ครับ
ใน category นี้
ครับ
ในประเภทนี้เช่นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น หมู
ต้องนึกถึงเรา
เอานึกถึงเราในเขตบางนา
ครับ ครับ
แล้วเราก็ชอบรักทำงานด้วย
ครับ
แล้วธุรกิจก็ต้องไปได้ด้วยถามว่า
อ่าครับ
business ก็ต้องไปเพราะต้อง สามวงใน intersect กัน
อ่าครับ
บางทีเราเอาวงใดวงหนึ่ง ทำเก่งมากเลยแต่เราไม่ได้รักงานนี้
อืมครับ
ได้ได้อย่างเราไปไม่รอดนี่คือ Hedgehog Concept
อ่าครับ
คล้ายๆที่เราหลายคนที่พูดเนี่ย ก็คือว่า มันต้องมี business viable
ครับ
คนก็ชอบด้วย
ครับ
แล้วก็มีเทคนิคต้องได้
ครับ
ทั้งสามวงนี่คือจุด sweet spot
อืมครับ
ที่แบบ ต้องหาให้เจอ
จุดศูนย์ร่วมนะครับ
แล้วจากนั้นเนี่ย พอเรามีจุดตรงนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ให้พัฒนาต่อไปอ่ะ
อืมครับ
เรียกเป็น fly flywheel effect
อืมครับ
flywheel คือ มันเป็นวงวงปอดวงปั่นอ่ะ
อืมครับ
คือวงล้อเนี่ยที่มันใช้ปั่นไฟเนี่ย พอมันเริ่มหมุนเนี่ย
อืมครับ ครับ
มันจะไปด้วย ไปแต่
ครับ
มันจะไปด้วยโมเมนตัมตัวเอง
อืมครับ
งั้น ถ้าเราเริ่มทำอะไรเนี่ย ตรงนั้นเป็นจุดเริ่มใช่ไหมแล้วก็เริ่มพัฒนาสิ่งนี้มาจากแก่นกลาง
ครับ ครับ
ถามว่าเราขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ครับ
ก็อาจจะพัฒนาขนมหวาน
อ่าครับ
นะขนม อร่อยมาเพื่อให้เป็น flywheel
ครับ
ให้มีแรงเหวี่ยง
อ่าครับ
ถามว่าบริษัทไหนที่ทำ flywheel ได้ดีที่สุดเอออเมซอน
โอ้ครับ
ถามว่าทำไมอเมซอนรวยที่สุดในโลก มันเริ่มจากร้านหนังสือออนไลน์
ครับ
แต่นั้นไม่ไม่เอาไม่เอาเริ่มขายหนังสือออนไลน์ไม่ขายหนังสืออย่างเดียวละ
ครับ
ขาย everything ออนไลน์
อา ทุก ๆ อย่างเลยครับ
ถูกไหมทุกอย่าง จากนั้นพอมันมีทุกอย่างปุ๊บเนี่ย มันต้องใช้ไอ้ cloud เยอะ
อืม ครับ
ไอ้ cloud คือต้องมีข้อมูลเก็บ
ครับ
บน cloud มันก็ได้ขยายต่อเป็นให้บริการ cloud service
อืม ครับ
รายได้ของ Amazon ตอนนี้ น่าจะครึ่งหนึ่งมาจาก
ครับ
เอ ดับเบิลยู เอส มาจากการให้ cloud service
อา ครับ
ถ้ามันพัฒนาจากแก่นตัวเอง
อืม ครับ
พอมันเหวี่ยงปุ๊บเนี่ย มันเปลี่ยน cost center
ครับ
ให้เป็น profit center
ครับ
จุดที่เคยเป็นต้นทุน
อืม
เปลี่ยนเป็นการให้บริการไป
อืม ครับ
แล้วก็เห็นหลายแห่งนะอย่างปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยนะ
ครับ
แต่ก่อนเขามีโลจิสติก
ครับ
เขาก็เปลี่ยนโลจิสติกมาเป็น business unit วะ
อืม ครับ
แต่เขามี packaging
ครับ
เขาต้องแพ็กเกจแล้วของครับเขาเปลี่ยน packaging ให้เป็น
อืม
business unit
ครับ
ก็คือทำจาก cost เป็น profit
อืม ครับ
ถ้าเห็นหลายอันเนี่ยมันเริ่ม ใช้ flywheel คือเอาตัวกลาง
ครับ
หมุนแล้วก็ หาโมเมนตัมต่อ
อา ครับ
แล้วหลายบริษัทที่ เนี่ยคือโต รอบไอ้แก่น
ครับ
ก็มันก็มีลูกค้าที่เกี่ยวเนื่องกันมา
ครับ
แล้วก็สามารถ turn จากค่าใช้จ่ายให้เป็น รายได้ได้
ครับ
อันนี้ก็ เจฟเบซอสเนี่ย กินทุกเม็ด
อืม ครับ
นะถ้าดูอเมซอนเนี่ย
เก็บละเอียดเลยนะครับ
นะมีทั้ง cloud
ครับ
มีทั้ง ขายทุกอย่าง
อืม
ตอนนี้มีโลจิสติกแล้ว
ครับ ขนส่งด้วย
นะ คือทุกอย่างที่เขาเป็น cost เขาเปลี่ยนเป็น การให้บริการหมด
อา ครับ
อันนี้คือให้ชัด concept
อา ครับ หาจุดแข็งของเราให้เจอนะครับ
อันนี้อันที่ห้านะ
ครับ
ก็คือเรื่อง discipline
ครับ
คือต้องมีระเบียบวินัยผมว่านี่เราก็พูดกันบ่อย
อา ใช่ครับ
ว่าถ้าเกิดเรามีระเบียบวินัยเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีอิสระในการ ทำตามความ
ครับ
ทำความฝันเราได้
อืม ครับ
เขาก็น่าสนใจก็มีเขาทำเป็นกราฟสองแกน
ครับ
แกนตั้งนี่คือระเบียบวินัย
อืม ครับ
นะคือยิ่งเยอะยิ่งสูงยิ่งเยอะ
ครับ
ยิ่งต่ำระเบียบน้อย
ครับ
แกนนอนนี่คือความเป็น entrepreneur entrepreneur ก็คือความเป็นนักธุรกิจอ่ะ
อา ครับ
การคิดในเชิงธุรกิจ
ครับ
นะการคิดแบบ นอกกรอบมันมีสองแกนนะ entrepreneur กับ
ครับ
มีระเบียบวินัย
ครับ
ถามว่า ครับ ก็ดูแกนก็จะมีสี่สี่ลูก
ครับ
ไอ้ไอ้คนที่ไม่เป็น entrepreneur เลย
ครับ
แล้วก็ไม่มีระเบียบวินัยด้วยอันนี้เจ๊งแน่นอน
อาครับ อา ครับ
เป็นบริษัทที่เจ๊งเพราะว่าระเบียบวินัยก็ไม่มี
อา ครับ
แล้วก็ไม่มีความเป็นนักธุรกิจเลย
อืม ครับ
ถามว่าอะไรที่มี ความเป็นนักธุรกิจน้อย
ครับ
แต่ระเบียบวินัยเยอะ
เอ่อ ราชการเปล่าครับอาจารย์
อ่าราชการเก่งมากนะ
ครับ
คือไม่มีความเป็นนักธุรกิจหรอกเพราะว่าคิดในกรอบ
อืมครับ อาครับ
แต่ระเบียบวินัยเยอะก็เป็นราชการ
อา ครับ ทำตามหลัก
อะไรที่มี ความเป็นธุรกิจเยอะ
ครับ
แต่ว่าไม่มีระเบียบวินัย
เอ่อ เจ้าของธุรกิจได้ไหมครับ การพนันได้ไหม
อันนี้ก็ถ้ามองเขามองว่าพวกสตาร์ทอัพ
ครับ อ่าสตาร์ทอัพครับ
สตาร์ทอัพเนี่ยแบบโอ้แบบคิดนอกกรอบมีไอเดียเยอะแยะเลย
อ่าใช่ครับ อ่าครับ
แต่ไม่ค่อยมี discipline เรื่องเงินเรื่อง
อ่าครับผม
การคำนวณต้นทุน ก็จะเหตุผลหนึ่งที่ทำไม สตาร์ทอัพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ถึงเจ๊ง
อ่าใช่ครับ
ก็เลยเป็น entrepreneur แต่ว่าเขาไม่ได้มี discipline
ครับอ่าครับ
มากในการคุม cost ในการ อะไรเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นองค์กรที่เป็น good to great เนี่ยคือองค์กรที่มีทั้ง
สองอย่าง
entrepreneur
นะครับ ครับ
แล้วก็มีทั้งระเบียบวินัย
อ่าต้อง
อันนี้คือต้องมีความคิดนอกกรอบด้วย แต่ต้องมีก็ต้องมีระเบียบวินัยในการ
ครับ
ดำเนินการมี process ที่ดีด้วยนั้นว่าก็อย่าลืมเรื่อง discipline
อืมครับ
โอเค
เป็นหนึ่งข้อที่สำคัญนะครับ
และอันสุดท้ายคือเรื่องเอาเทคโนโลยีเป็น accelerator
เป็นตัวช่วยเร่งนะครับ
ก็คือเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมมา
ครับ
งั้นแก่นเราไม่ใช่เทคโนโลยีนะ
ครับ
เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยอย่าว่าแต่คำตอบเลยนะ
ครับ
คำถามมันตั้งให้เราไม่ได้เลย
อ่าใช่ครับอาจารย์
เพราะคนตั้งคำถามต้องเป็นคน
อืมครับ
งั้นผมว่าโอเคงั้นเราเอาเทคโนโลยีมาเพิ่ม productivity
อ่าครับ
แต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างเป็นเทคโนโลยีหมด
ครับ
บางอย่างก็ต้องเอาคนเนี่ยเป็นตัวนำใช่ไหมคนเป็นคนตั้งคำถาม
อ่าครับ
เทคโนโลยีเป็นตัวช่วย
อ่ามันช่วยเร่งนะครับ
งั้นเอองั้นเวลาคนพูด เอ ไอ
อ่าครับ
เอ ไอ คือ ไอก็คือปัญญาประดิษฐ์นะ
artificial intelligence ครับ ปัญญาประดิษฐ์ครับ
แต่ผมชอบคำว่า ไอ เอ มากกว่า
อ่า คืออะไรครับอาจารย์
ไอ เอ คือ Intelligent
ครับ
Assistant Intelligent คือฉลาด
อ่าครับผม
Assistant คือผู้ช่วย
ผู้ช่วยที่ฉลาดนะครับ
นั่นคอมพิวเตอร์เนี่ยผมเชื่อว่าเป็น ไอ เอ
อ่า โอเคครับ
ไม่ใช่ เอ ไอ
ครับผม
คือปัญญายังไงผมว่ามันก็ยากที่จะแข่งสู้คนได้
อ่า ครับ
ความคิดเริ่มความคิดคำถาม
ครับ
แต่ก็จะเป็น ไอ เอแล้วก็เป็น
ครับ
Intelligent Assistant
อ่า เป็นผู้ช่วยเราที่ดี
เป็นผู้ช่วยที่ชาญฉลาด
ครับผม
เพราะอย่างหมอเอ็กซเรย์เนี่ย
ครับ
ก็มีเครื่อง เอ ไอ มาช่วยวิเคราะห์
ครับ
ก็ช่วยให้อ่านฟิล์มได้เร็วขึ้นได้แม่นยำขึ้น
อ่าใช่ครับ
แต่ถ้าคนนี่คือส่วนจำเป็นอยู่เพราะฉะนั้น
ครับ
ผมว่าข้อหกของของจิมคอลลินคือเทคโนโลยีต้องช่วยที่เหมาะสมอย่าไปเทคโนโลยี centric
อืม ครับอย่าไป
คืออย่าไปทุ่มเรื่องฉลาดอัจฉริยะแต่ว่าต้องเอาคนเป็นตัวตั้ง
อืม ใช่ครับ
แล้วเอาเทคโนโลยีมาช่วยนะหกเรื่อง
ครับ อ่า ครับ
ประมาณนี้มั้งโอเคก็คือเรื่องอะไรเรื่องแรกผู้นำระดับห้า
ครับผม
humble แล้วก็
ครับ
professional view อันที่สองคือ
ครับ
เอาคนก่อน
Who ครับครับ
who then what
ครับ
อันที่สามคือ confront the brutal fact
ครับ
เผชิญหน้าความจริง
ครับ
อย่าไปหลีกความจริง
ครับ
นะ อันที่สี่
Hedgehog ครับ
Hedgehog concept
ครับ
มาคือต้องมีทั้ง passion มีทั้ง ความเก่งแล้วก็มี business ต้องไปได้
อ่าครับ ครับ
อันที่ห้าคือต้องมีระเบียบวินัย
มีระเบียบวินัยครับ
อ่า discipline แล้วอันที่หกก็คือว่าเอาเทคโนโลยีมาช่วย
อืม ครับ
ที่เหมาะสม
ครับ
อย่าไป อย่าไปเห่อเทคโนโลยี
อืม ครับ
เลือกที่ที่เหมาะสมปัจจุบันมีให้เยอะแยะต้องเลือกให้ดีๆนะ
ครับ
โอเค Good to Great เจมส์คอลลิน
ก็เป็น อีกเหตุผลดีๆนะครับ
คลาสสิกนะหนังสือคลาสสิกหนึ่งในหนึ่งร้อย business
โอ้ ครับ
หนังสือคลาสสิกของ เขาก็มีขายมีแต่งหลายเรื่อง Built to Last
อ่า ครับ
How the Mighty Fall อะไรอย่างเงี้ยหลายเล่มเหมือนกัน
อ่าครับ แม้ว่าจะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แต่ก็ยังคลาสสิกยังใช้ได้ถึงปัจจุบันเลยนะครับ
คลาสสิกอยู่ แต่ต้องเลือกใช้นะแต่ก็น่าสนใจคือบริษัทที่เขาดูใช่ไหม
อ่าครับ ครับ
จากไอ้ Good to Great เนี่ยห้าบริษัทเนี่ยจำได้ว่าเจ๊งหมดแล้วตอนนี้
ครับ อ้าว <laughs> ครับ
ก็คือทุกอย่างไม่แน่นอนไง
อืม ใช่แล้วครับ
เมื่อหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เป็น great
ครับ
แต่มันไม่ forever หรอก
อ่า ใช่ครับ
มันต้องปรับตัวตลอดถูกป่ะ
อ่า ครับ
มันต้อง zero to one
อืม ครับ
นั่นอย่างเงี้ยก็น่าสนใจไง
อ่าใช่ครับ
แต่ว่าคอนเซ็ปต์หลายอย่างก็เอามาใช้ได้งั้นเวลาดูมันก็ต้องเลือกใช้คอนเซ็ปต์มัน
ครับ ครับ
โอเค
ครับ
อ่ะผมจบแล้วผมผมผมรีวิวจบแล้ววันนี้
หกโมงนะครับอาจารย์
เออหกโมงแล้วโอเคนั้นก็ลาผู้ลาผู้ชมแล้วกัน
ครับ
โอเคครับ
ครับงั้นเราขอลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับ
สุขสันต์วันลอยกระทงนะ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงสวัสดีครับคุณอาลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เรา